เลยนะคะ เดี๋ยวแม่พลอยจะขอพร
บ่อน้ำมันไม่เหมือนกันสักบ่อ
เออ คนละสีบ่
ทายเสียงทายบ่บ่เสียง
เออ เออ เนาะ ปู่จ๋าย่าจ๋า ลูกตระกูลปู่ภุชงค์นะ เออ ไม่ใช่ ปู่วิรูปักษ์ ลูกขอชมบารมีกันนะ เดี๋ยวค่อยมากราบปู่ชมอันน้ำก่อน อันนี้บ่อที่สองนะ อยู่ใกล้ปู่ นี่บ่อที่สอง เอามาทางนี้ นี่คือบ่อที่สามนะ บ่อที่สามที่แม่พลอยมาดูนะคะ บ่อที่สาม แต่ละบ่อน้ำบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยแหละ มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ย นี่บ่อที่สี่นะคะ ขนาดฝนตกมากๆ เลยนะนี่นะ เออ อยู่บนเนี่ย ฝนตกมากเลย อันนี้อันที่สี่นะคะ เดี๋ยวแม่พลอยให้เดินนะคะ ทั้งหมดมีกี่บ่อนะ 10 บ่อบ่ ที่สี่แล้ว เดี๋ยวแม่พลอยชมบารมีก่อนนะ ลูกหลานชมบารมีก่อน เดี๋ยวลูกหลานมากราบไหว้นะ บ่อที่สี่ นี่ก็จะเป็นตรงนี้ เอาอีกแล้วพี่ บักหล้า บักหล้าเดินไปอันรถแม่พลอยดูลูก ไปเอาอันกระเป๋าเหรียญ กระเป๋าเหรียญอยู่อัน โอ้ ได้เท้าหน้าสาวเนาะ บ่ มันแม่เอาใส่ถุงกระเป๋าหิ้วอันแดงๆ หั้นวางอยู่หน้ารถแม่ แม่สิเอาเหรียญมาใส่นี่ เอาลูกไป เนี่ยนี่คือบ่อใหญ่เด้ บ่อที่สี่ แล้วก็บ่อที่ห้า อันนี้แม่พลอยเดินมานี่คือบ่อที่ห้าเด้อ นี่แม่พลอยให้เบิ่ง แต่ละบ่อก็บ่คือกันหั่นล่ะพี่น้อง เนี่ย แม่พลอยก็มาชมบารมี แล้วก็เอาความสวยความงาม เพิ่นเรียกว่าน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์เด้อ เนี่ย แต่ละบ่อไม่เหมือนกันเลย เนี่ย เขียวชอุ่ม ลูกหลานมาชมบารมีเด้อปู่ ลูกหลานอยู่ตระกูลปู่วิรูปักษ์นะคะ ลูกหลานมาถึงก็จนมืดจนค่ำแล้ว อันที่สี่ อันนี้แยกออกมาเนาะ ก็เป็นบ่อใหญ่แหละ แต่ว่าแยกออกมาตรงนี้นะคะ จากอันใหญ่นี้นะ ก็แยกออกมาตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ ฝนตกนะ เหมือนปู่พรมน้ำมนต์นะคะ อันนี้บ่อที่หกนะคะ แม่พลอยให้ดูบ่อที่หก บ่อที่หก บ่อที่หกนะคะ นี่นะ ให้ลูกให้หลานชมบารมีกันนะปู่นะ ให้ลูกให้หลานชมบารมีก่อน อันแดงๆ นี้มันเป็นไม่ใช่ดินนะ เป็นอันนี้นะ อันนี้บ่อที่หกนะคะ บ่อนี้ที่หกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ บ่อที่หก แม่พลอยให้ชมนะคะ มาทางนี้นะคะ ทางนี้จะเป็นบ่อที่เจ็ดนะคะ บ่อที่เจ็ด นี่บ่อที่เจ็ดนะเพื่อนๆ องค์ปู่องค์ย่าลูกหลานมาถึงแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ที่หลับที่นอนนะ ลูกหลานมาชมบารมีแล้วลูกหลานก็จะกลับนะ ลงกรุงเทพฯ ก็ขอปกปักรักษาลูกหลานให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะ แล้วมีสักวันลูกจะกลับมาอีกครั้งนะคะ นี่ก็คือที่เจ็ดนะคะ ห้องที่เจ็ด นี่คือบ่อที่แปดนะคะ เพื่อนๆ บ่อที่แปดนะ บ่อที่เจ็ดกับบ่อที่แปดน้ำก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ น้ำก็ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ นะ แม่พลอยให้ดูค่ะ แต่ละบ่อไม่เหมือนกันเลยนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ฝนก็จะตกปรอยๆ นะคะ นี่แหละค่ะ นี่บ่อที่เก้านะคะ อ๋อ นี่บ่อที่เก้า บ่อที่ 10 น่าจะเป็นอันแยกออกมานั้นนะคะ ที่บ่อใหญ่ๆ เขียวเป็นมงกตแล้วก็แยกออกมาเป็นบ่อเล็กๆ นะคะ น่าจะเป็น 10 บ่อตรงนั้นแหละค่ะ นะ รวมทั้งหมดก็คือจะเป็น 10 บ่อ แต่ละบ่อไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะเพื่อนๆ แม่พลอยก็มาได้มาเห็นกับตาแล้วนะ เห็นแต่โซเชียลนะคะ เห็นแต่ คนอื่นเขาโพสต์แล้วก็ใจแม่พลอยก็อยากมาแต่ยังไม่ถึงเวลามานะคะ วันนี้แม่พลอยก็หลังจากมา บวชชี พราหมณ์อยู่วัดป่าดอนมั่นเถื่อน จังหวัดอุดรธานี แม่พลอยก็ ลาสิกขาวันนี้ แม่พลอยก็ได้เดินทางมา ที่น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ ก็เพื่อมากราบปู่กับย่า แต่มาแล้วฝนก็ตกพอดีปล่อยๆนะคะ ให้ลูกให้หลานมาได้ชมบารมี เต็มเปี่ยมเลยเนาะพระองค์ เดี๋ยวแม่พลอยขอกราบปู่กับย่ากันนะ